โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะครับผมวันนี้มากับคอนเทนต์ ไอ ดี เด็กกันอีกแล้วนะครับ ต่อเนื่องจาก dungeon ป้อมยักษ์เลยนะครับผมวันนี้เราจะมาลงถ้ำมังกรกันนะครับสำหรับ ไอ ดี เด็กต้องใช้ตัวอะไรบ้าง แล้วก็ rune ไม่ได้แบบโหดร้ายทารุณกรรมอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็มีแค่ตัวละครสามารถหาได้นะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมสำหรับทีมที่ผมแนะนำในวันนี้ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยละกันนะครับมามาดูที่ทีมนะครับผมทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับที่เสริมเข้ามาก็น่าจะเป็นแวมกับกิฟฟอนนะครับผมแวมก็ไม่มีอะไรมากก็ใส่ให้คีร้อยคี dam เยอะๆประมาณนี้นะครับผมก็ skill เต็มได้ก็เต็มนะครับแล้วก็มีเรื่องของ skill สองคี dam skill แรกคี dam ก็ได้นะครับผมอืม ส่วนคาวเกิลอันนี้ก็เน้นในเรื่องของป้อมยักษ์รอบก่อนเลยนะครับผมไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็น rune ฟรีๆเลยนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ อี ฟิต อี ฟิต เน้นในเรื่องของ อี เอ็กซ์ จะดีกว่านะครับผมถ้าเน้นในเรื่องของคี dam ตอนนี้ก็ น่าจะมีโอกาสรอดยากอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเป็น อี เอ็กซ์ น่าจะดีกว่าคุมเกรดได้อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วก็สร้าง skill เต็มได้ก็จะดีมากนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะผมตัวนี้ก็เล่นมันคี dam crit rate ไปเลย crit rate เยอะๆ crit dam เยอะๆไปเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าเน้นในเรื่องของพวกเลือดพวกอะไรอย่างนี้ได้ก็จะดีมากนะครับอืมอันนี้มันเน้นแม่นยำไปนิดนึงนะครับผมนะครับอันนี้ผมจะใช้แบบ rune บ้านๆเลยนะครับผมไปไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค ทีมพวกที่ผมแนะนำทีมแบบนี้มันจะจบช้าหน่อยนะครับผมมันจะอาจไม่จบเหมือนบ้านกลางหรือบ้านโตนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆปรับ rune ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะต้องการทรัพยากรในดันนี้ก็สามารถใช้ทีมประมาณนี้ได้นะครับสำหรับบ้านเด็กเนาะ อืมบ้านโตก็มีพวกห้าดวงห้าดาวอะไรอย่างนี้แล้ว rune แบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแบบนี้จะดีกว่านะครับผม ฮึบ อันนี้ไม่มีอะไรมากพยายามคุมเกรดไปเรื่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับผมส่วนมากก็จะ damage ตาม max เอช พี ศัตรูมากกว่านะครับ ไม่มีอะไรมาก ตีไปเรื่อยๆเลยชิวๆตามที่ผมบอกเลยว่าข้อดีของเกลอยธาตุน้ำก็คือ skill สามถ้าศัตรูไม่ติด stun มันก็สามารถลด cooldown skill ได้นะครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันลดเกรดด้วยนะครับ ลดเกรดติด stun อะไรอย่างนี้นะครับผม ถือว่าโอเคมากๆ damage ก็ สี่ตัวหลักเลยมีแค่คาวเกิลที่ไม่ใช่ damage นะครับผม นี่ติด slow ปึ๊บฮึบฮึบ เปิดเกาะยังไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆแล้วก็ทำ damage คือ damage ของพวกกิฟฟอนหรือพวกอะไรอย่างนี้มันแรงตาม max เอช พี อยู่แล้วอันนี้ไม่เป็นไร นะครับผม ค่อยๆลดเกรดไป พยายามคุมเกรดเอาไว้นะทุกคน อืม มันโคตรดี นี่ครับผม คุมเกรดเสาได้ด้วย คุมเกรดบอสได้ด้วย ทำ damage ได้เรื่อยๆ อย่างเงี้ย โบ๊ะเข้าไป เรียบร้อยครับผม ชิวๆสบายๆ น่าจะเกือบๆสองนาที เพราะว่าเคลียร์ตามดันน่ะมันยากอยู่นะครับผม หนึ่งนาทีครึ่ง ก็เวลาก็ถือว่าไม่เร็วนะครับ มาดูอีกสักรอบแล้วกันนะครับผม เพื่อความชัวร์ให้กับทุกคน จริงๆ ถ้าใครไม่มีเกลอยหรือเล่นหลังจากที่เขาแจกเกลอยไป ผมว่าน่าจะมีแจกในร้านค้าแหละ เออ แต่ว่ากว่าจะเข้ามาก็คงนานอยู่ เพราะฉะนั้นใช้อินุมืดแทนก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทีมบ้านโตเดี๋ยวผมลองหาทีมดูก่อนว่าจะใช้ทีมอะไรแทนเลียมได้บ้างนะครับผม อืม ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีมแบบ speed ไวๆเลย เออ ไม่แน่ใจว่าจะจบเท่าเลียมหรือเปล่า แต่เลียมน่าจะจบเร็วที่สุดแล้วแหละ อืม เดี๋ยวรวบรวมสมาคมคนไม่มีเลียม <laughs> เดี๋ยวรวบรวมก่อน พยายามใช้ทีมคล้ายๆเลียมแหละ แต่ว่าไม่มีเลียม เดี๋ยวเอาตัวแทนสักตัวหนึ่งมาแทนเลียม เฮ้ย ออกนอกเรื่องไปไกลละ มาเข้าสู่ตรงนี้ก่อน แต่ถ้าทำกิฟฟอนเป็นแม่นยำแบบผมก็จะเพิ่มความชัวร์เพิ่มขึ้นมาอีกนะทุกคน มันสามารถหักดาบบอสได้ สามารถลดเกรดบอส หรือว่าลดเกรดเสาได้เหมือนกันนะครับผม บางจังหวะอะไรอย่างเงี้ย โคตรดี แล้วก็ถ้า skill เต็มได้ก็จะดีมากนะครับ เออ ปึ๊บ ค่อยๆตีไป คือทางเนี้ย ถ้าเสาทางอีกทางหนึ่งอ่ะ ไม่ buff ดาบขึ้นมา ผมว่าก็คุมบอสดีๆเลยอ่ะ เหมือนบอสยืนเฉยๆ ให้เราตีไปเรื่อยๆ อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นอินุดูนะครับผม แต่อินุผมไม่ได้เปลี่ยน rune อะไรมาก แล้วก็ rune ไม่ได้แข็งอะไรขนาดนั้นนะครับผม speed ก็ต่ำเตี้ยเรียดินมากนะครับ ไปดูกันว่าความเสี่ยงของทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ปะไปดูกัน ความเสี่ยงของทีมนี้นะผมไม่ใช่เรื่องอะไร ก็คือเรื่องของการลดเกรดหมู่นั่นเองทุกคน บางทีก็อาจจะไม่ติดก็ได้นะครับผม เกลอยอย่างน้อยก็ยังพอทำ damage แบบแรงๆได้จบไวขึ้น แล้วก็สามารถลดเกรดพวกเสาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยด้วย skill สองนะครับผม แต่อินุข้อดีก็คือมันสามารถลากเพื่อนออกไปได้ แล้วก็ skill ของตัวเพื่อนอ่ะก็จะลด cooldown ลงไปด้วยนะครับผม ทุกครั้งที่มีการลากเพื่อนออกไปนะครับ อืม ก็เหมือนเราได้ turn หนึ่ง turn โดยที่เข้า turn อินุว่าแหละประมาณนั้นเลยนะครับผม ไม่มีอะไรมาก ปุ๊บ หักดาบไม่ติดด้วย หนึ่งตัว หนึ่งตัวถ้วน โอเค หักเกาะติด แล้วเวลาจบบอสไม่ได้หรือจบบอสไม่ไหวพอ ถ้าบอสเข้า turn มาตีเราอะเราตุยได้นะทุกคน บอกเลยว่าแรงมาก เพราะฉะนั้นพยายามคุมเกจให้ดีนะครับผม คือดันนี้ไม่มีอะไรมาก คุมเกจให้ได้แค่นั้นพอ โอเค ฮึบ เปิดเข้าไป อินุตบ ค่อยๆตีครับผม คือกิฟฟอนตีแรงมาก บอกเลย เจ็ดหมื่นกว่า นี่ skill ไม่เต็มนะ ถ้า skill เต็มก็คือโคตรแรง แรงกว่านี้อีก เออ จัดไป ฮึบ ลดเกจได้ อันนี้น่าจะคุมเกจอยู่นะครับผม ตามที่ผมบอกเลยว่าข้อดีของมันก็คือมันสามารถลากเพื่อนออกไปตีได้ damage ก็ถามว่าแรงไหม เกลอยดีกว่า <laughs> ถ้าถามพวก damage นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าใช้อินุนะครับ rune ต้องแข็งขึ้นมาหน่อย แล้วก็เวลาไม่ได้ดีเหมือนเกลอยน้ำนะครับผม ก็ตัวฟรีเกลอยน้ำมาก็เอาออกมาใช้เถอะทุกคน เชื่อผม rune ก็ไม่ต้องปรับอะไรด้วย rune ฟรีๆเลย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมทีมบ้านๆเลยนะทุกคนที่ทุกคนสามารถหากันได้นะครับผมแล้วก็เวลาก็ไม่ได้แย่ด้วยสำหรับ ไอ ดี เด็กนะครับ ก็ไปหาทรัพยากรในมังกรได้นะครับผมถ้าใครอยากจะได้ rune อี เอ็กซ์ เอย rune โต้กลับเอยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหากันได้นะครับผมโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ละกันใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
Feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it.